THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวันเรียกอีกนามไร่ทานตะวัน THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวันเรียกอีกนามไร่ทานตะวัน THANTAWAN Farm ตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวันตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนทุกท่าน ตั้งชื่อว่าไร่ทานตะวันแต่ไม่ได้ปลูกดอกทานตะวันเพราะเราปลูกผสมผสาน พืชเชิงเดี๋ยวเราขอไปแล้วกันพริกมะเขือตะไคร้ข่าหัวมัน ปลูกสมุนไพรพืชผักพื้นบ้านเราปลูกกล้วยปลูกมะม่วงไว้ทานปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้าน
สวัสดีทุกท่านครับ พบกัน อีกแล้วครับกับ EP ที่
พยุงพยอมมะขามโมไม้แดงเกตแดงราชพฤกษ์ไม้สะท้อง
30 ครับ EP นี้จะพาทุกท่าน
ทอนมาหอกกันยางนายางแดงตะเคียนทอง
ตัดกิ่งชะอม ไร้หนามครับ
สะเดาต้นคือต้นกาปูยางเฮียงยางพวงไม้มะริดกระถินเทพา
เพื่อ ชำถุง เป็นชะอมไร้หนามไม่มีหนามเลยนะครับ
ต้นสีกับพี่นางนวลกับพี่เขาควายไม่เต็งไม่รังไม่ชิงชัง
อยู่ที่สวนมีอยู่หนึ่งต้นครับ ก็เลยตอน
เชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม
ขยายแล้วก็ มีลูกค้า
เรามีคาเฟ่รับตามนิยมรับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร
อยากได้ กิ่งครับ ก็เลยต้องตอน แล้วก็ชำลงถุง ข้อดีของชะอมไร้หนามก็คือมันไม่มีหนามครับ แล้วมันก็จัดการง่าย ไม่ว่าจะเป็นตัดกิ่งตอนหรือทำอะไรต่างๆหรือเก็บ เพื่อประกอบอาหารก็เก็บง่ายครับไม่มีหนาม
THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวันเรียกอีกนามไร่ทานตะวัน
อร่อยด้วยนะครับรสชาติอร่อย
THANTAWAN ฟาร์มเรียกอีกนามไร่ทานตะวัน
กินสดๆได้เลย กินกับส้มตำนี่อร่อยมาก
THANTAWAN Farm ตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวันตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวัน
มีลูกค้าหลายท่านชอบครับ
ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนทุกท่านไม่ได้ปลูกดอกทานตะวัน
ตอน ผมตอนไว้ได้ประมาณ
แต่ว่าเราปลูกผสมผสาน
เกือบ
ปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สร้างมนที่ลำไผ่แสนทนทานปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กินสูงไผ่บงหวานปลูกผลไม้
น่าจะเดือนหนึ่งพอดีครับ ตั้งแต่ต้นฝนเลย เขาค่อนข้างที่จะออกรากยากนะครับ
โอ้วันนี้เยอะเลย
กันส่วนมะนาว
ต่อเลย
จะขยายพันธุ์ยากกว่าพวกที่มีหนามนิดนึงนะครับ
ก็มีไว้ที่บ้าน ปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้านพยุงพยอมมะขามโมไม้แดงเกตแดงราชพฤกษ์ไม้สะท้อน
การชำก็ต้อง ถ้าชำเอาก็เปอร์เซ็นต์ที่จะ เกิดรากที่ติดนี่ก็น้อยกว่าตอนครับเพราะนั้นตอนกิ่งดีกว่า
ถอนมาหอกกันอย่างนาอย่างแดงตะเคียนทอง
ผมเคยชำแล้วครับ มัน
สะเดาต้นต้นกาปูยางเฮียงยางพวงไม้มะริกระถิน
ติดอยู่แค่ กิ่งสองกิ่งอะตอนเยอะชำเยอะก็ติดแค่นิดเดียวครับ
ต้นสีกับพี่นางนวลกับพี่ควายไม่เต็งไม่รำไม่ชิงชัง
ก็ตอนดีกว่าครับ ถ้าเป็นชะอมไร้หนามถ้า
เชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม
ขอโทษครับถ้าเป็นชะอมมีหนามนะครับ มันจะเข้า
เรามีคาเฟ่รับตามนิยมรับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร
มาแบบนี้ยากมากเลยนะครับเพราะหนามมันเยอะ อันนี้เข้าไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวหนามไม่มีอะไรเลย
โอ้ออกอยู่ ออก
อีกอย่าง จริงๆก็จะตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วครับ ก็เลยเสียดายก็เลยตอนด้วยนะครับ
เชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม เรามีคาเฟ่รถตามนิยม
ถ้าจะตัดทิ้งเฉยก็เสียดายครับก็ตอนโอ้ราก
รับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวัน
เอามาใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อย เจียว
THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวัน
ใส่ไข่เจียวครับเจียวไข่ชะอมนี่ก็สุดยอดเลยครับ อร่อยมากเลยนะ
THANTAWAN ฟาร์มตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวัน
หรือลวกกินเป็นผักสดก็ได้ครับ
ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนทุกท่าน
เวลาเรา มีน้ำพริกเราก็ลวกชะอมนี้ได้เลยครับตอนลวกได้เลย แต่ก่อนผมไม่ได้ปลูกต้นไม้ครับ แถวนี้ครับ ก็จะร้อนมากเลยนะครับ ไม่มีร่มเลยแหละ แต่ตอนนี้เริ่มเป็นร่ม เริ่มมีร่ม เริ่มมีร่มเงา เริ่มน่าอยู่ครับ ช่วงเย็นนี้อากาศดีครับ อากาศไม่ร้อนเพราะมีร่มไม้
ฟาร์มตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอุบลรัตน์จังหวัดขอน
ที่สวนถ้าเราชำอะไรไว้ถ้า นานๆก็จะมีลูกค้ามานะครับ ก็จะเห็นก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็พอได้ขายครับ
ได้ปลูกดอกทานตะวัน
ถ้าทำไว้ แต่ถ้าไม่มีเลยก็จะไม่มีของขาย
พืชเชิญเดี๋ยวเราขอตายแล้วกัน พริกมะเขือตะไคร้ข่าหัวมัน
ที่ตรงนี้อนาคตว่าจะทำเป็น คาเฟ่สวนไผ่นะครับ ผมกำลังปลูกไผ่ได้อายุ1 ปีแล้วไผ่โซนนี้ เป็นไผ่ซางหม่นทั้งหมดเลย แต่ระหว่างกอไผ่ก็จะปลูกไม้ยืนต้นไว้ด้วยครับ เช่นพวก ไม้ยางนา ไม้ตะเคียนอย่างนี้ครับ ไม้พยุงครับปลูกไว้ด้วย บางกิ่งก็จะไม่ติดเลยครับ บางกิ่งก็จะแห้งไปเลย
นนทรีกะพีเขาควายไม่เต็งไม่รังไม่เต็งไม่รังชิงชัน
ต้นแห้ง ครับที่นี้ไม่ติดเลยครับ แห้งไปเฉยเลย ค่อนข้างที่จะออกรากยากครับสำหรับชะอมไร้หนาม ไม่เหมาะกับการชำต้องตอนอย่างเดียว
รับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร THANTAWAN Farm เรียกอีกน้ำไรทานตะวัน THANTAWAN Farm เรียกอีกน้ำไรทาน ตะวัน THANTAWAN Farm ตั้งอยู่ยังบ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะทุกคน
ที่เห็นคือใกล้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับปลูกแล้ว
ท่าน ไม่เรียก
อายุ1 ปี
ดอกทานตะวัน แต่ว่าเราปลูกผสมผสาน ปลูกมะพร้าวมะขามเตี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สั้นบนที่ลำไผ่แสนทนทาน
เห็นไหมครับบรรยากาศกำลังร่มรื่นครับ
ปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุ้มไผ่บงหวาน ปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาล ส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติดบ้านปลูกไม้ป่า
ได้กี่กิ่งอะ
เอาไว้สร้างบ้าน
รับไม่
พยุงพยมมะขามโมไม้แดงเกตแดงราชพฤกษ์ไม้สักทอง
รับร่วม
ประดูสาทรมหอกาเนียงนายางแดง ตะเคียนทอง
2 3
สะเดาต้นพฤกษ์ต้นกามปูยางเฮียงยางพรวมไม้มะริดกระทิงเทพา
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
นนทรีกับพี่นางนวลกับพี่เขาควายไม่เต็งไม่รำไม่เต็งไม่รำไม่ชิงชัน
15 กิ่ง 18 19
เชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมา
20 21 22 23 เอาไปชำแล้วเท่าไหร่
2
ชม
23 24 25
เรามีคาเฟ่รถตามนิยม
ขายไปแล้ว2 กิ่ง 26 27
รับรองสุขสมพร้อมมีทั้งอาหาร
ผู้หญิงออก ก็ท่านออก ตรงนี้ครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วผมก็เอาไปนำเอากิ่งที่ตัดนะครับไปแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน คืนนึงครับ แช่น้ำเลยครับ
แต่ว่าเราปลูกผสมผสาน ปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สร้างมน
ส่วนคลิปชำก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวทำให้ท่านได้ชมได้ดู
ที่ลำไผ่แสนทนทานปลูกไผ่เลี้ยวไผ่กิมซุ้มไผ่บงหวาน
แช่ทิ้งไว้เลยครับ เป็นน้ำเฉยๆครับไม่มีอะไรไม่ได้ผสมน้ำยาอะไรเราแช่ไว้เลย
ปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาล แต่ว่าเราปลูกผสมผสาน
ก็คือประมาณว่า วันนี้เหนื่อยแล้วครับไม่
ปลูกมะพร้าวมะขามเปรี้ยวมะขามหวานปลูกไผ่สร้างมนที่ลำไผ่แสนทนทาน
ขี้เกียจ ที่จะชำแล้วครับ พรุ่งนี้ค่อยทำ
ไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุ้มไผ่บงหวานปลูกผลไม้ให้มีกินตามฤดูกาล
ได้ยินเสียงนกครับอยู่สวนนกเริ่มเยอะครับ เสียงนกเสียงอะไรต่างๆเริ่มเยอะ เรียบร้อย วันนี้นอกจากเราจะตัดกิ่งชะอมไร้หนามชำแล้วนะครับ เราก็ยัง จะไปขุด ไผ่บงหวานมาขุดเหง้าไผ่บงหวานมาชำด้วยครับ เพราะว่ามี ลูกค้าสั่งไว้อยากได้เหง้าไผ่บงหวานครับ เราก็ต้อง ได้ไปขุดมาชำ อีกอย่างนึงผมเองก็อยากจะขยายต่อครับ เพราะว่าไผ่บงหวานเรามีประมาณ16กอครับ อยากจะได้เพิ่ม ต้องไปขุดชำ ขุดยากหน่อยครับ ใช้แรงพอสมควร
พืชเชิญเดียวเราขอหมายแล้วกัน พริกมะเขือตะไคร้ข่าหัวมันปลูกสมุนไพรพืชผักพื้นบ้านเราปลูกกล้วยปลูกมะม่วงไว้ทานปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้าน
ไผ่ก็ปลูกได้แค่ประมาณ เข้าปีที่3ครับสำหรับไผ่บงหวานชุดนี้ครับ แต่ได้ทานหน่อได้ขายแล้วนะครับ ขายหน่ออะไรแล้ว
ต้นพุทธต้นกาปูอย่างเหียงยากลวกไม้มะริกกระถินเทพาน
หน่อเกิดไม่ทันน้อยเกิน
กับพี่เขาควายไม่เป็นไม่รังไม่ชิงชันเชิญเชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชมเรามีคาเฟ่รถตามนิยมรับรอง
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับในการขุด เหง้าไผ่บงหวานชำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไงครับก็ลองผิดลองถูกครับ แต่ก่อนก็ชำครับแต่ว่าไม่ได้ขุดเองมีคนขุดมาให้ครับ แต่นี่เป็นการขุดเองครั้งแรกครับ
อีกน้ำไรทานตะวัน ทานตะวันฟาร์มเรียกอีกน้ำไรทานตะวัน ทานตะวันฟาร์มอยู่ยังบ้านทานตะวัน ตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
เหงื่อโชกเลยครับ
ทุกคนทุกท่านไม่ได้ปลูกดอกทานตะวันแต่ว่าเรา
ติดกับสวนไผ่บงหวาน แปลงไผ่บงหวานก็จะเป็น แปลงไม้ป่าครับพวก ยางนาพยุงตะเคียน ประดู่ครับเหมือนกันครับ
ส่วนมะนาวมะละกอก็มีไว้ติดบ้านปลูกไม้ป่าที่เอาไว้สร้างบ้านแต่ยุ่งแต่ยอ
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ ให้ด้วยหน่อยนะครับ
เขียนทอง
เราขึ้นมาทั้งเงาเลย
เหียงยากลวกไม้มาริกกระถินเทพานนทรีกับพี่นางนวลกับพี่เขาควายไม่เต็งไม่รังไม่ชิงชันเชิญเชิญทุกท่านแวะมา
ท่านผู้ชมท่านใด สนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อได้นะครับ
เฟรถลากนิยมรับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร เชิญทุกท่านแวะมาถ้ามีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมมาชม เรามีคาเฟ่รถตามนิยม รับรองสุขสมเพราะมีทั้งอาหาร THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวันเรียกนามไร่ทานตะวัน THANTAWAN Farm เรียกอีกนามไร่ทานตะวันเรียกนามไร่ทานตะวัน THANTAWAN Farm อยู่ยังบ้านทานตะวันอยู่ยังบ้านทานตะวันตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น